กลับไปดูภาพที่วันที่เป็นสัญญาประชาคม
อ่า
ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลเดิม
ค่ะ
นะที่บอกว่าพวกเราสนับสนุนคุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีในการเสนอชื่อนายกไง
อืม
15 สิงหาคม 2567 นะครับครึ่งเดือนที่แล้ว
อืม
2 อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
อืม
พรรคที่มาร่วมเนี่ยนะครับระดับหัวหน้าพรรคหรือว่าผู้แทนหัวหน้าพรรคเนี่ยก็จะมาร่วมนั่งข้างคุณอุ๊งอิ๊งเลยใช่ไหม
อืม
นะฮะ
อืม
คุณอนุทินนะครับคุณพีรพันธ์นะครับก็มา ซึ่งตรงนี้บอกแล้วว่าพรรคเนี่ยร่วมแน่ ซ้ายของคุณอุ๊งอิ๊งเป็นใคร
อืม
คุณสันติพร้อมพัฒน์ครับมาแทนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะ
อืม
ค่ะ
ครับคุณวราวุฒิ ศิลปอาชา พรรคพลังประชารัฐเขายืนยันชัดเจนด้วยความเป็นพรรคเลยว่าเขามาสนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งและจะไปโหวตให้ในสภา
อือหือ
แล้วเป็นไงครับ แล้วเป็นไงล่ะครับ เห็นไหม
คือคิดอย่างนี้ได้ไหมคะโหวตก็คือโหวตแต่พออำนาจตกไปถึงมือนายกหญิงคนนี้แล้วอะ นายกมีอำนาจเต็มในการแต่งตั้งรัฐมนตรีอะ
อืม
จะเสนอมาแล้วไม่เอาอะก็ไม่
เขาไม่ทำกันไง
มันมี
ก่อนหน้านี้เขาถือ
คือกฎหมายมันมีถูกไหมพี่แต่เขาก็จะทำตามข้อตกลงว่าโอเค
ไม่ใช่ประเพณี มันมีประเพณีการเมืองเนี่ย
อืม
แล้วไม่งั้นจะทำท่าจับมือกันจับไม้จับมือกันให้เห็นก่อนจะไปโหวตได้ยังไง ตรงนี้คุณต้องการสัญญาของเขาว่าอย่าสับปรับกับฉันนะ
คือฉันเลือกเธอแล้ว
พูดกันแล้วนะต่อ
อืม
อ่า
หน้าประชาชนแล้วนะว่าเดี๋ยวเดินเข้าสภาจะต้องเลือกฉัน
อ่า อ่า
นะให้เป็นนายกรัฐมนตรีพวก
อืม
อ่า
เธอจะไปไม่อะไรไม่ออกเสียงงดออกเสียงต่างๆไม่ได้แล้วนะ
จ้า
นับคะแนนกันแล้วนะนับ
อืม
อืม
จำนวนเรียบร้อยแล้วนะ ถูกไหม
ค่ะ
เห็นไหมอันนี้ภาพนี้คือสัญญาแบบนี้และทำกันมาแบบนี้มาตลอด
ค่ะ
ใช่ไหม ทำให้เขาแล้วเรียบร้อยพอเขาได้สมใจแล้วแล้วมาบอกว่านะเหมือนเมื่อวานนี้ที่บอกอะเริ่มต้นภูมิทำตั้งแต่ตอนเช้าแล้วบอกว่าเป็นเรื่องของนายกจะต้องเลือกเอง
เป็นอำนาจ
เออ
ตัดสินใจ
นายก
เออ
เอง
เออ
มันมีแววมาแล้ว
บอกมาตลอดว่าเดี๋ยวนายกจะเลือกเองมาที่อุ๊งอิ๊งคุณแพทองธารก็มาพูดกับนักข่าวอีกว่าเป็นหน้าที่นายกนะคะเป็นอำนาจนายกต้องเลือกเองตัดสินใจเองแล้วรับผิดชอบเอง
รออีกนิดนะคะรออีกนิดนะคะจีบปากจีบคอรออีกนิดนะคะรออีกนิดนะคะ
นะ พอตอนบ่ายทำไมสสออกมาปลุกวิธีคิดใหม่อะ
ส
เราไม่
อืม
สบอกว่าเรามาประชุมกันแล้วเราฟังแล้วไม่สบายใจเลย
พอใจ เราไม่ผ่านมัน ไม่ถูกต้องพลเอกประวิตรทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
คนอย่างพวกเธอยังคิดไม่สบายใจเป็นเหรอคนพวกเธอคิดเป็นเหรอไอ้คำว่าไม่สบายใจคิดเองเป็นเหรอตั้งแต่ฉันเห็นสสประเทศไทยมาน้อยคนน่าจะคิดเองเป็นอ่ะแล้วอยู่ดีๆพวกเธอไม่สบายใจพร้อมกันเลยเรื่องลุงป้อม
อืม
แล้วนี่เป็นมุกซ้ำนะ
ใช่
มุกซ้ำตั้งแต่ตอนเปลี่ยนคุณชัยเกษม่
ใช ใช
ว่าส่สของเพื่อไทยไม่เอาคุณชัยเกษม
อ่า ขอเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง
แล้วเมื่อวานนี้สามารถพูดมาคำหนึ่งเว้ย บอกว่าวันนั้นที่เข้าไปในบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยอุ๊งอิ๊งไม่อยู่นะ
อืม
บ้านจันทร์สองล่าคือที่คุมขังนอกเรือนจำ
ณขณะนั้นนะยังคุมขังอยู่
สอง ณขณะนั้นทักษิณยังเป็นนักโทษนะ
ถูกถูก
ครับ
และอุ๊งอิ๊งยังกลับจากเมืองจีนมาไม่ถึงนะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่มีนายกนะแล้วเรียกแกนนำพรรคเพื่อไทยไปเรียกหัวแกนนำของพรรคร่วมรัฐบาลไป คนที่อันนี้คนแรกเลยเพ่นเลย
อืม
อนุทิน
อนุทิน
ใช่
ไปกินข้าวกับเพื่อน
พอรู้เลยเฮ้ยอย่าง
นัดไว้แล้ว
ไป
นี้ไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ยครอบงำแล้วไง
อืม
แล้วปรากฏว่าในคืนวันนั้นเนี่ยสามารถเจนชัยจิตวณิชเนี่ยอันนี้ไม่จริงไม่จริงพวกเธอไปจัดการกันเองนะเขาบอกว่าทักษิณพูดว่าให้ชัยเกษมเป็น3 เดือนแล้วค่อยเปลี่ยน
ครับ แล้วทุกคนอยู่ที่เดิมเปลี่ยนหัวคนเดียวทุกคนที่เดิม
ทุกคนอยู่ที่เดิม เปลี่ยนหัวคนเดียวทุกคนที่เดิม
นี่คือครั้งแรก
อ๋อเหรอ
นี่คือวาจาของทักษิณ
ครับ
อืม
แล้วก็ตามมาด้วยคำว่าไม่อยากเห็นวงสุวรรณอยู่ในรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง
นี่คือ
อันนี้พูดจริง
ไม่อยากเห็น เอกนัฏอยู่ในรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง
อันนี้พูดจริงอ่า
นั่นไงถึงบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในการเมืองของไทยนะครับแต่ครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้เพราะมีคนที่ชื่อทักษิณเท่านั้นเองที่อยากจะเปลี่ยนเกมอย่างไรก็ได้เพราะเราก็ไม่เชื่อนะครับว่าคุณ
อืม อืม
ค่ะ
แพทองธารจะพูดว่าดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วดิฉันจะเป็นคนตัดสินใจเอง คงไม่มีใครเชื่อครับ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
อืม
ว่าแล้วนี่คือลีลาใหม่ของเพื่อไทยเลย
ค่ะ
ก็คือไม่ตรงปกอันนี้อาจจะเบามากนะตบัดสัตว์สับปรับทรยศหักหลัง
ค่ะ